ช่วงนี้จะมีโชคลาภไหมขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของท่านเชิญทุกท่านทำจิตเป็นสมาธิ ช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะได้เข้ามานะคะ แต่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ ต้อง เหมือนเป็นสิ่งที่เข้ามาแล้วก็ต้องมีรายจ่ายรออยู่แล้วก็ผ่านไปอะค่ะ แต่เป็นลาภที่เป็นพวกเล็กๆน้อยๆไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็มีเข้ามาบ้างนะคะ อืม ตรงนี้ให้เตือนให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายนิดนึงด้วยนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์จะต้องใช้ ในหลายเรื่อง แต่ก็จะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ถ้าควบคุมค่าใช้จ่ายสักนิดนึง แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ยังถือว่าเป็นข้อดีอยู่ค่ะ เพราะว่าโชคลาภที่เข้ามาเนี่ยมีบ้าง แต่อาจจะไม่เยอะ เราก็เลยต้องควบคุมการใช้เงินของเราให้ดีค่ะ ส่วนบางท่านที่ร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้มีโชคมีลาภเนี่ย ท่านก็กำลังดู โอกาสดูสิ่งดีๆ เพื่อที่จะให้เอ่อเกิดสิ่งนั้น แต่ว่าโชคลาภเนี่ย แต่ละคนอาจจะไม่เท่ากันนะคะ ขึ้นอยากขึ้นอยู่กับบุญที่ทำกันมาด้วยว่า ได้แค่ไหน มากหรือน้อยก็จะมีเข้ามาค่ะ ถือว่าเป็นพลังงานแห่งความโชคดีของทางด้านการเงินเลยนะคะเชิญมีรับคำทำนายได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด repost กดติดตาม กดใจให้กำลังใจให้หมอด้วย ฝากติดตามด้วยนะคะ เชิญพิมพ์รับคำทำนายได้เลยค่ะ หากท่านใดสนใจเช็คดวงส่วนตัวทักข้อความมาได้เลยนะคะ ลองทักมาสอบถามรายละเอียดกันดูได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ